สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย59วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูใน เด่นบนแล้วก็ดับบนประจำงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 เนาะ ท่านผู้ชมก่อนอื่นที่จะไปรับชมมาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือน ตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะท่านผู้ชม มาดูในงวดที่แล้วเนาะงวดวันที่ 1 เมษา ที่ผ่านมาเนาะสำหรับในคู่เด่นตรงนี้ คู่เด่นเราจะใช้ทั้งหมด2สูตรเนาะ คู่เด่นในงวดที่แล้วได้5 6 7 8แล้วก็5 6 7แล้วก็จับคู่ ผลปรากฏว่าออกที่687เข้าที่คู่นี้ท่านผู้ชมมาคู่เด่นที่78ตรงนี้เนาะ7887งวดวันที่1 เมษายนเนาะ เข้าตรงนี้ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆท่านผู้ชมเข้าทั้งหมด3ตัวเนาะ687นี่687เข้าในชุด3ตัวบนเลยสำหรับ คู่เด่นเนาะ แล้วก็คู่ดับก็ผ่านอีกในงวดนี้ท่านผู้ชมคู่ดับ14คู่เนาะในงวดวันที่1 เมษายนที่ผ่านมานี้สำหรับในชุดสรุปท่านผู้ชมรู้สึกว่าใน หลักหน่วย บนไม่มีเลข8เนาะ ในงวดนี้ก็จะ หลุดไปในแนวทางชุด3ตัวบนแล้วก็2ตัวบนในงวดนี้ถ้ายังไงเราก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อสำหรับในคู่เด่นคู่ดับในงวดนี้เนาะสำหรับแนวทาง บนเนาะ มาดูในสูตรแรกกันก่อน เด่นบนสูตรแรกจะเป็นเด่นบนล่างเนาะเป็นสูตรหนึ่งที่เราใช้ กันในงวดที่แล้ว นี่ สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมจะเป็นสูตรเด่นบนล่าง ผลรางวัล เดี๋ยวงวดนี้ใช้เป็น ปากกานี้ดีกว่า ผลรางวัลออกที่6 6 9แล้วก็6 87 2ตัวล่าง36นี่ท่านผู้ชม ตัวแรก เลข6มาทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยล่างเนาะ เลข6มาตรงนี้ ตัวที่2เลข7มาที่ หลักหน่วยล่างหลักหน่วยบน เลข7มาที่หลักหน่วยบน มา2ตัวเนาะแล้วก็ตาม สถิติ ที่ เลขเด่นของเราเนาะ สูตรนี้ โดยส่วนใหญ่จะเข้าทั้งบนและล่างเนาะนี่ บนล่างมีงวดนี้เข้าล่างงวดเดียว บนล่าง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 แล้วก็งวดนี้ก็บนล่าง เข้าทั้งบนและล่าง ตามต่ออีกในงวดนี้ ใช้ตำแหน่ง หลักหมื่น เนาะตั้งก็จะเป็นตรงนี้ หลักหมื่นคือเลข6ก็จะเป็น6 7 8เด่นสูตรแรก เด่นที่6 7 8สำหรับในสูตรนี้ คิดว่าน่าจะมาทั้งบนและล่างอีกในงวดนี้เนาะในงวดวันที่16นี้6 7 8สูตรแรก ต่อมาดูในสูตรที่2กัน สูตรที่2นี่สูตรที่2ท่านผู้ชม สูตรที่2จะเป็นสูตรเด่นบนเนาะ ที่มี สถิติการเข้ามาทั้งหมด18งวดงวดนี้งวดที่19เนาะผลรางวัลออก ที่687ตัวแรกเลข6เลข6หลักร้อย ตัวที่2เลข7หลักหน่วย ตัวที่3เลข8หลัก10ในงวดนี้มาในชุด3ตัวบน เนาะมาทั้งหมด3ตัวที่678เพราะว่าออกที่687เนาะในงวดนี้งวดวันที่19มาทั้งหมด3ตัวเนาะ ก็ดูตามสถิติในงวดอื่นๆก็ มีมาในชุด3ตัวบนเหมือนกันเนาะในงวดนี้แล้วก็งวดอื่นๆเหมือนกันเนี่ยงวดนี้ก็มาในชุด3ตัวบน งวดนี้มาในชุด3ตัวบน อ่ะก็มาดูในงวดนี้งวดที่20 งวดที่20ตำแหน่งที่นำมาคิดคำนวณเนาะก็จะเป็นหลัก10บนของงวดที่แล้ว หลัก10บนของงวดที่แล้วก็จะเป็นเลข6เนาะแล้วก็หลัก10บนของงวด ล่าสุดนี้ก็จะเป็นเลข8เนาะก็จะเป็น6บวก8ได้14ก็จะเป็น4 5 6 7ในงวดนี้ทำแล้วได้4 5 6 7ก็จะมาเขียน ในชุดนี้กันเลยเนาะ เดี๋ยวมันไม่สวยเนาะแยกกันไปเลย อ่ะ คู่เด่นบน6 7 8 4 5 6 7คู่เด่น จับคู่เดี๋ยวจับคู่ ในงวดนี้เป็น6 7 6 8 6 4 6 5 6 6 6 7ซ้ำ7 6 7 8 7 8 7 4 7 5 7 6 7 7 7 7 8 6 8 7 8 4 8 5 8 5 8 6 8 7 4 4 6 4 7 4 8 4 5 4 5 4 6 4 7 5 5 6 56 57 57มีแล้ว58มีแล้ว54มีแล้ว56 57 6 6มีแล้ว7มีแล้วอ่ะเรียบร้อยท่านผู้ชม ยังไม่ได้กลับให้เนาะในคู่เด่นบนทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13คู่13คู่สำหรับคู่เด่นบน ในชุดตรงนี้ ต่อมามาดูคู่ดับ คู่ดับก็จะเป็น ตรงนี้ พอไหม นี่คู่ดับก็จะมีตั้งแต่เลข 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะจับคู่ ก็จะเป็น0 1คู่ดับเป็นสีแดงนะคู่เด่นเป็นสีน้ำเงิน 0 1 0 2 0 3 0 9 1 0 1 2 1 3 1 9 2 2 0 2 1 2 3 2 9 3แล้วก็39คู่ดับก็เรียบร้อยท่านผู้ชมได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คู่10คู่เนาะ เด่นบน13คู่แล้วก็ ดับบน10คู่ สำหรับคู่เด่นคู่ดับก็ยัง ผ่านต่อเนาะยังไม่มีงวดไหนหลุดเลย ในงวดนี้ชุดคู่ดับจะเป็นชุดสีแดงตรงนี้ แล้วก็ในคู่เด่นเนาะงวดนี้ ที่ซ้ำกันก็มี เลข6กับเลข7เนาะเล็ง6กับ7ไว้ก่อนงวดนี้ เล็งไว้ก่อน เพราะว่าในงวดที่แล้ว รู้สึกว่า นี่เด่นบน มาครบทั้งหมด3ตัวเลย ออก687 687แล้วก็เข้าที่คู่78คู่นี้ ผ่านเนาะอันนี้ก็ผ่านสำหรับคู่ดับ สำหรับในงวดนี้ก็มาลุ้นกันว่า จะมา ทั้งหมด3ตัวเหมือนงวดที่แล้วหรือไม่ แล้วก็เลขที่ซ้ำกัน จะมา ทั้ง2ตัวหรือไม่เนาะ มี6มี7 2คู่นี้ต้องเล็งไว้ก่อน แล้วก็จับคู่แล้วให้ในชุดนี้ อ่ะ สำหรับคู่เด่นคู่ดับในชุดแนวทางบนเนาะก็ให้ท่านผู้ชม ได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ